คลิปนี้ครับจะมาสอนติดตั้งนะครับ ตัวระบบนะครับ ยืมคืนเบิกนะครับ จะยืมคืนวัสดุอุปกรณ์ ยืมคืนอุปกรณ์กีฬา ยืมคืนอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เราจะยืมคืนนะครับ มีทั้งยืมคืนแล้วก็มีทั้งเบิกไปเลยนะครับ ก็วิธีการติดตั้งนะครับ ก็เราจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็แตกไฟล์ครับ extract here ก็รอแตกไฟล์สักครู่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้ไปที่เบราว์เซอร์นะครับ search ว่า XAMPP ครับ XAMPP XAMPP นะครับ ดาวน์โหลด ให้เราดูเวอร์ชันดีๆนะครับ ให้เราโหลดเวอร์ชัน7.4 นะครับ 7.4 ข้างหลังจะเป็นจุด24 25 27 28 อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด เสร็จแล้วก็ติดตั้งครับนะดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้ง วิธีติดตั้งก็กด next อย่างเดียวครับ next ไปเรื่อยๆเลยนะ พอติดตั้งเสร็จแล้วก็ไปที่ Drive C แล้วก็ Drive C นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า XAMPP ครับ XAMPP XAMPP แล้วก็ไปที่ XAMPP Control ครับ ถ้าลงครั้งแรกนะมันจะเปิดให้เลยนะครับ ถ้าลงครั้งแรกนะจะเปิดให้เลย แต่ครั้งต่อไปเราต้องมาเปิดเองนะครับ ก็กด start โอเคครับ กด start ยังไงก็ได้ครับ ให้มันขึ้นพอร์ตนะครับ 80 443 กับ 3306 นะครับ พอเสร็จแล้วก็ไปที่ htdoc ครับ เปิดโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ไว้ครับ ย่อลงมานะครับ ย่อมา คราวนี้เราก็เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ให้เรียบร้อยครับ จะเป็นชื่ออะไรนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะชื่ออะไรครับ ก็เปลี่ยนเป็นโปร2สมมติว่าผมเป็นโปร2นะ แล้วก็โยนไฟล์เลยไปที่ htdoc โอเคนะ เห็นไหมย้ายไปที่ htdoc ปึ๊บเห็นไหมมาแล้วโปร2แล้วก็ดับเบิลคลิกไปที่โปร2ที่โยนเข้ามา คราวนี้ไปที่เบราว์เซอร์อีกรอบหนึ่ง พิมพ์ 127.0.0.1 นะเรา enter ก็เข้า XAMPP Dashboard เราเลือกที่ phpMyAdmin เพื่อติดตั้งฐานข้อมูล มันก็มาที่ phpMyAdmin นะแล้วก็มาที่ XAMPP นะ แล้วก็โฟลเดอร์ที่เราโยนมานะ เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ก็ไปที่ src page แล้วก็ include เราก็สามารถปรับเปลี่ยน footer กับ sidebar ตรงนี้ได้นะ เราก็ให้เรากลับมาที่ php ก็มาที่ connect มาดูฐานข้อมูลนะฐานข้อมูลชื่อว่าอะไร นี่ฐานข้อมูลชื่อนี้ โอเคนะ ชื่อนี้ คราวนี้เราก็ copy มา เราจะเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นก็ได้นะ แล้วแต่เราจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้ก็เปลี่ยนไปนะ เสร็จแล้วก็ปิดไป มาที่ php myadmin กดที่ database ก็วางลงนะ มันต้องตรงกัน กด create สร้างขึ้นมาแล้ว พอสร้างเสร็จแล้วไปที่ import นะ back กลับมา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  โอเคมา แล้วก็ไปที่ database นี่ database อยู่นี้ โอเคไหม database ทีนี้เราก็เอา database ตัวนี้โยนเข้าไปเลยนะ โยนเข้าไปเลย เห็นไหมมันจะเป็นสีดำๆเทาๆ ถ้าใครโยนไปเลยไม่ได้เนี่ย ให้เรากดคำว่าเลือกไฟล์นะ หรือว่า browse file ก็โยนไปเลย พอโยนเสร็จแล้วตัวนี้จะขึ้นคำว่า success แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว กด refresh ครั้งหนึ่งครับ ก็จะเห็น table นะครับขึ้นมานะเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็ลองเข้างานดูครับ วิธีการเข้างานก็พิมพ์ 127.0.0.1/ ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้ก็คือ ผมตั้งไว้ว่า pro 2ขึ้นมาเข้าเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็เข้า user password โอเค เห็นไหมครับ ก็เข้ามาแล้วครับ ระบบ ยืมคืนนะเบิกอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการติดตั้ง